นุ่นกับด้านเปล่า
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ไง
แค่นี้เหรอ
อ๋อ
แสดงว่าเธอไม่ได้ภาพยนตร์คนเดียวป่ะ
3, 2, 1.
โอลา
เปิดรายการให้หน่อย
อ่ะพี่นุ่นเอาเลย
ไปพี่นุ่นไป
สวัสดีค่ะ
เริ่มแล้วเร็ว
สวัสดีค่ะพับกบ
พบกับ มีอะไรโมยอ่ะ
เราต้องแนะนำค่ะที่แล้วที่พี่ขายไป
นะคะเพียนดาโก้
สวัสดีค่ะพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
พี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะ เย้
ครั้งที่เรารู้จักคู่นี้ไปแล้วแต่เรายังไม่รู้จักคู่นี้ไหนเล่าสิโจรสลัดสาว
ไหน
น้องจูลี่ของพี่
น้องกุ้งยิงนะคะน้องกุ้งยิง
ต้องบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมหนูถึงเป็นแบบนี้
ตาหนูเป็นกุ้งยิงแต่ว่ามันเพิ่งเป็นตอนเช้าเลยต้องปิดตามา
หวานไหมคู่นี้เขาดู
ของเขาจะหวานกุ๊กกิ๊กน่ารักใสๆนิดนึง
เหมือน feel แบบช็อกโกแลตค่ะตอนแรกอาจจะแบบมีแบบเอ้ยขมๆบ้าง dark chocolate แต่พักหนึ่งก็ใส่ความหวานเข้าไป
คู่นี้กินช็อกโกแลตแต่ว่าคู่นี้กินมะนาว
เป็นต้มยำกุ้งดีกว่า
หนูว่าคู่เราเป็นแนวที่น่ารักใสๆมากกว่าถ้าในเนื้อเรื่องน้องจะห่างกับหนูประมาณ2 ปี ก็เลยจะมีความเป็นเด็กเราจะไม่แบบ
ใช่ค่ะ
แซ่บเหมือนคู่ อ่ะทะเลาะไอ้อ่ะแซ่บ
แซ่บ
ไอ้อะคิดในใจอะคิดไปเองไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้
ใช่
ซีรีส์จะจบแล้วแล้วเห็นว่าขายบัตรหมดแล้วด้วย ตื่นเต้นไหมพอแบบตอนแรกที่ประกาศโซเอา
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะหนูไม่คิดว่าจะแบบโซเอาเร็วขนาดนี้
กำลังจะ repost อุ้ยขายบัตรใกล้จะหมดอ้าวโซเอาแล้วเหรออ้าว
เอ้า
มันเลิศเกินงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันที่10เนาะ10 มกราคมเราไปเจอกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีเกมมาให้เล่นกันนี่ พอพูดถึงเกมดีใจเลย
หายแล้วเหรอคะ
หายแล้ว
โอเคแกะออกค่ะแกะออก
มันเป็นที่อยู่แล้วถูกไหมซึ่งเกมของเราอ่ะให้คู่แต่ละคู่หาคนที่ต้องปิดตาหนึ่งคนเปิดตาหนึ่งคน
เอาไหม
สมมุติว่าจับได้ภาพนี้คนเปิดตาจะเห็นถูกไหมคนเปิดตาจะเห็นเนาะคนเปิดตามีหน้าที่อยู่เฉยๆแล้วก็พูดให้คนนึงอะทำแล้วให้คนที่ปิดตาถ่ายรูปเซลฟี่ จนกว่าจะได้ภาพนี้ทำได้ไหมหนูทำได้ไหม
หนูทำได้หนูอยากชนะก่อนไปหาหมอ
หุยแรงเกินแล้วคู่เรายังไง
เราก็อยากจะชนะก่อนน้องนุ่นไปหาหมอเหมือนกัน
เริ่มจากคู่นี้ก่อน
ได้
นะคะ
อยากปิดหรืออยากเปิด
เอาพี่ดาเลือกดีกว่า เอางี้ฉุบไหม
ได้ชนะเป็นคนเปิด
โอเค
ยังยิง
ยาวกระเป๋าฉุบ
อะไรก็เป็นคน ปิดอะไรก็เป็นคนปิด
ใส่มงค่ะ
อ๋อ
อุ๊ยน่ารักมาก
หนูเหรอคะ
ใช่ น่ารักมาก
ที่ปิดตาน่ารักค่ะหนูชอบ
คู่ไหนทำเวลาได้น้อยกว่ากัน ก็คือชนะ
อันนี้ค่ะ
โอเค และภาพที่ได้คือ ทาดา
โอเคนอนอีกพูดได้ใช่ไหมนอนอิงที่ทะเล
พูดได้หนูพูดได้หนูพูดได้แล้วหนูห้ามทำหนูห้ามทำหนูให้เขาทำหนูให้เขาทำหนูบอกเขา
มือซ้ายพี่อันดาจับลงมาอีก เหมือนหนูนอนอิงพี่ที่ทะเล ซบพี่พี่เอาหัวมาใกล้หนูหน่อย
พี่ขยิงอยู่ พี่ขยิงอยู่
แล้วทำไมหนูไม่ลงหนูลงหนูมั่นใจไหมหนูมั่นใจไหมว่ารูปนี้ออกมาจะถูกต้องอ้าว
หนูว่า
กลับด้านเนาะ
กลับด้านหรือเปล่าเอากลับด้านหรือเปล่าเอาดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ยังไงเขาทำอะไร
เขาขยับค่ะ
เขาขยับตัวเขาขยับ
เฮ้ยทำไมภาพมันขยับมันสลับกันเอา
ใช่ปะถ้าตามตอนถ่าย
พี่อันดาเอามือลงก่อน
ทำให้เหมือนนะ
ได้ หนึ่งสองสาม มันกดยังอ่ะ
เธอพูดได้เธอพูดได้เธอพูดได้ว่าภาพมันตรงยังภาพมันตรงยัง
หรือว่า
ไม่เห็นพี่อันดาเธอแบบโอเค
หนึ่งสองสาม
มองตาเดียว
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ซีนอะไรอ่ะ
ระดับนี้ต้องได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ในเรื่องเรา
โอเคอ่ะรูปแรกผ่าน
รูปต่อไปเหรอคะ
มี3 ลูก
โอเคพี่อันดามาทางซ้ายหน่อยค่ะ
พี่ทางซ้าย
แล้วโอเคจับมือหนูข้างขวาเนี่ยแหละ หยิกแก้มพี่แล้วพี่ก็ เอามือพี่ข้างซ้าย อ้อมข้างในมาหยิกแก้มหนู
ข้างในหรืออ้อมข้างนอก
หนูว่าสายตาหนูมันน่าจะ หนูว่าสายตาหนูมันน่าจะ
เดี๋ยวหนูอีก
หรือว่าหนูไลฟ์ TikTok บ่อยไปหน่อย พี่โซช่วยด้วย
เธอผิดคุณเนี่ยเธอมาดูอย่าดูเธอมาดูมืออันดาผิด
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่อันดากลับด้านดีกว่ากลับด้านดีกว่า พี่อันดาเอามือหนูจับข้างในมือแขนเนี้ยจับตรงแก้มพี่โอเค
ฉันอยากให้เธอ
แล้ว
แกเข้าไปตลกมาก เธอหน่อย แกช่วย แกตัวแกไม่แพ้
จับมือกันจับมือจับกัน แล้วมือพี่
เอาเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
แล้วหนูจะไงอ่ะ
พอจะเป็น พอจะได้ โอเค
ได้
โอเค
รอดูเลยรอดูเลย
ให้พี่นุ่นเป็นคนอธิบาย
โอ้ยากกว่าเดิม
โอ้
อ่ะหนูกลับด้านก่อนนะหนูกลับ
โอเคพี่อันดามือขวาของพี่ทำเหมือนเต้นรำ
ทำเหมือนเต้นรำ
จับแขนหนูปุ๊บอ่ะชูขึ้นชับ
เฮ้ยน่ารักเกิน
ใช่
เราจะใช้มือไหนใช้
ใช่ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ฮะ
เอาเราจะเอ้ย
แล้วเสียงพี่แก้วเมื่อกี้
แกมันยากเกินอ่ะมันทำไม่ได้
แบบฮะ
เออ
ยังไงดีนี่
ได้แล้ว
อ่ะแกถ่ายแบบนึงก็ได้อนุโลมอนุโลม
เออ
อ่ะทำให้ก่อนนะลูกแก้วแกเป็นคนดีในรูปตอนนี้แกเป็นคนไหนแกคิดว่าแกเป็นคนไหนอยู่แกคือคนชมพูป่ะ
บางทีน้องก็ไปฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
แกคนชมพู
ได้ปะหนึ่งสองสาม
ถ้าแกว่าได้ก็หยุดเวลาเลย
ตอนนี้เปลี่ยนคนอธิบายแล้วนะคะเป็นพี่นุ่น
แกว่าเหมือนไหม
พอได้
พอได้โอเคใช้เวลาไปทั้งหมด6 นาที
อุ๊ย
6 นาที
นึกว่า10 นาที
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าประสบอยู่
ประสบภัยประสบภัยอุ้ยทำไมทีมนี้ปิดตาสองคนล่ะคะ
เอ้ย
เราแบบ
รูปแรกหนูหลับตาไหมลูกรูปแรกที่ได้คือ
รอดูนะคะ
หันหน้ามาหาพี่เราจะเป็นคนสั้นเพราะว่าเอาแขนเอามือพี่อะจับมือพี่ด้านนอกเออมือข้างนั้นแหละแล้วเอาไว้ต้น L เออ L
ลั่นปัดลั่นปัด
คนภาคเหนือคนภาคเหนือ
เอาไว้
เอาไว้ข้างหลังอีกเหมือนจับเชือกข้างหลัง
พี่จับมือพี่เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงผมพี่จับเออนั่นแหละแล้วก็อุ้ยแต่ว่ามันต้องโทรเองมันต้องถ่ายเราเป็นเนียนงั้นขอสลับยูมาจับทางพี่มือนั่นแหละเอาจับมือพี่จับแกมือแล้วก็เอามือยูมาจับทางพี่แล้วก็
จับให้มองหน้ากันอ่ะเออถ่ายเลยถ่ายเลย
พูดได้ไหมคะ
อ่ะหน้าก็อีกหน้าก็อีก
เอากล้องอีกแล้ว
มาแล้วหน่อยมาแล้วหน่อย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่อันดาช่วยนะ
นึงนะคะนึงนะคะเออ
เอาโทรศัพท์ให้มันตรงกว่านี้หน่อยได้ปะ
ยังไงตรงแบบไหนไปด้านไหน
ตรงแบบใด
เอียงขวาหน่อย
แล้วก็ถอยหลังไปหน่อย ไม่ใช่หมายถึงถอยหลังอีกด้านหนึ่งอะไปด้านซ้ายไปด้านซ้าย
เออด้านซ้ายอีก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 แล้วก็ถ่ายเลยโอเค
เลิศมาก
เมื่อกี้เห็นรูปหนึ่งยากมาก
แต่ก็ต้องเล่นทั้งคู่
แต่ว่าแต่ต้องเล่นทั้งคู่
โอ้ เอามือของพี่อะจับหน้าอยู่
มือไหน
มือของพี่จับหน้า
เออไม่ใช่เอามือของยูจับมือพี่ก่อนแล้วเอาไปย้ายไว้ที่หน้ายู
แล้วก็เอาไว้ตรงหัวภาษาไทยยากแล้วก็เอานิ้วโป้งอะของพี่อะ
ไว้ตรงแก้มให้เหมือนมันบีบหน้าแล้วก็แล้วก็ทำหน้ายูยูทำหน้ายู
กับด้านเปล่า
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้
แค่นี้หรอ
เออ
แค่นี้หรอ
ใช่แล้วก็ ผลักหัวพี่ไว้ใกล้ๆอยู่ แล้วก็ เอามือยูไว้ข้างล่างเลย
นี่
มือเอามือของยูไว้ข้างล่าง แล้วยูอ่ะทำหน้าปักจู
อะไรนะ
ทำหน้าปักจูหน้ายู
โอเค
แบบพี่กำลังบีบหน้า แล้วก็เอามือโทรศัพท์อ่ะยกขึ้นมาถ่ายสูง
ๆสองคนหมุนตัวเองกลับได้ไหม
ถูกปะ
ทำหน้ายุ่ยๆเลยแบบเหมือนโดนบีบ เอ้ยเอาหน้าไปหากล้องหน่อยเอามือพี่อ่ะอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนอีกข้างหนึ่ง ยูทำหน้ายูยูยูแล้วก็เอาหน้ายูเข้าหันหากล้อง แล้วก็ถ่าย
และรูปสุดท้าย
ได้
ใส่ฟุตเอง
ชิลมากเลยค่ะ
ถ้าหนูเปลี่ยนเป็นยืนได้ไหมคะ
เป็นยืนได้ไหมต้องถามฝั่งโน้นลูกแก้วยืนได้ไหมหรือ
อุ้ยได้อยู่แล้วคนกันเอง
คนกันเองต่อให้
แต่ว่าเอามือทั้งสองข้างของพี่ไปกอด ยูเลย กอดอีก แล้วยูก็ทำท่า
ช็อกโกแลต
นิ้วโป้งนิ้วชี้ที่เก๊กหล่อ เอ้ยไม่ยูต้องเป็นคนกอดพี่แทน
เป
ลี่ยนข้างถ่าย
เออ
นี่
ใช่แล้วก็
แล้วใครจะถ่าย
เออว่ะ มันยากตรงที่ใครจะถ่าย
เดี๋ยวคนนี้ถ่ายได้
อ๋อ งั้นเหมือนเดิมนะเอามือพี่กอด แล้วแพรวาเอามือข้างซ้ายไม่ใช่ดิ มือข้างขวาของยูจับไหล่
อะไรนะ
ไม่ได้ขยับแค่แบบเทพอ๋ออันไหนข้างขวาอันไหนข้างขวาไหนข้างซ้าย เอาแล้วยูเอามือข้างขวาที่ถือโทรศัพท์อยู่ถ่ายเซลฟี่
เลยเหรอ
เฮ้ย
แต่กดไหล่พี่ลงเนี่ยพี่ต้องเอาหน้าอยู่ตรงประมาณหน้าอกอยู่
เฮ้ย
กดอีก
เปิดกล้อง
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดกล้องยังไง
เอาไม่รู้รหัสเอา
เฮ้ยฉันเคยบอกเธอแล้วรหัส
นะ เสร็จแล้วเนี่ย ยูเหมือนกำลังพูดอะไรไม่รู้โอแล้วกันโอหันหน้าเข้าหากล้องแล้วพูดคำว่าโอ
โอ
โอเค
ได้ปะ
เสี้ยววิ
ว้า
6 นาทีเหมือนกัน
6 นาทีเท่าไหร่เอามามีคนแพ้คนชนะมา
บ้านนี้6:33ใช่ไหม
เออ
บ้านเนี้ย6:27
โอ้ ชนะแม่วันละดุนชนะป่า แต่ถามว่าชนะเราได้อะไร
เยอะได้อะไรคะ
ได้ทำอีกรูปหนึ่ง
Congratulations
รวม
เขาเป็นคนนี้เขาเป็นคนนี้
สีส้ม กระโปรงฉันใส่กระโปรง
สีเขียว
เออ
เราจะเอาแบบ mirror หรือไม่ mirror
เออเธอมีเวลา1 นาทีที่จะทำรูปนี้ให้สำเร็จจับเวลา เธอดูในกระจกนะ
เธอว่าอยู่สีชมพูเหรอ
ถ้าว่าเป็นกระโปรง
ใช่
แกเหมือนมากแกเหมือนมากอันดาแกต้องอ้าปากแกต้องอ้าปาก
สีส้มต้องจริต
เออแกก็ต้องอ้าปากเฮ้ยแกน่ารักมากหนึ่งสองสาม
มีอีกท่าหนึ่งค่ะทุกคน
ทั้งความ5 คน
พี่โซ
มีฉันด้วยเหรอ
เอ้ย
นะ
ไหนดูสิ
อันนี้
พี่โซอยู่
ตรงกลางมาเลยค่ะ
5 คน เอาละเอา
หนูขอหัวทองหน้าขวา
งั้นเราเป็นผม
ทำไมเธอต้องคนเดียวอ่ะฉันตลอด
มัน mirror ปะ เพราะเราใจตรงกัน
อ้าวงั้นเรา
แต่ก็เป็นพี่ที่ต้องยอมตลอดเลยนะคะ
ใช่ รักนะคะจุ๊บจุ๊บเอ้าแต่ถ้ามันอันนี้ฉันก็ต้องฝั่งนี้เหรอ
อ่ะหนูยืนประจำตำแหน่งก่อนยืนจำที่
งั้นเราเป็นคนกระโปรง
นุ่นเป็นสีอะไร
เพราะว่า
เขียวไหม
เพียนดากระโปรงอะไรอ่ะ
มันสับมันไม่ใช่เหรอ
เออเป็นกระโปรง
ถ้ามันแบบ
ไม่เธอก็เป็นหัวน้ำตาลเนาะ
อันนี้กลับด้านหรือไม่กลับ ใช่
ถ้าเราเป็นผมทองอะเป็นกระโปรงเขียวข้างหน้า
กระโปรงเขียวข้างหน้าคือพี่เหรอ
นุ่นเป็นผม
ไม่พี่นุ่นคือ
นุ่นเป็นกระโปรงส้มไง
โอเค
หนึ่งสอง
ปังมาก
เราใช้เวลาไปประมาณเกือบชั่วโมงกับการเล่นอะไรก็ไม่รู้
ชอบมากค่ะ
เออแต่อยากเล่นอีก
อยากเล่นอีก
งั้นหาเกมใหม่ให้เล่นตอนนี้เลย
ค่ะเริ่มเลย
เล่น spy เลย เกมใครคือหนอน เออคิดเมื่อกี้ คำแรกหนูอยากพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่หนูได้
อยู่ในมหาลัย
อยู่นอกมหาลัย
เฮ้ยอยู่เนาะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
มีความรู้
คนสำคัญ
เออ
ไม่รู้ว่าเธอ
แกเพิ่งถ่ายดิแกไปก่อน
มีหลายคน
มีเครื่องแบบ
เออ
ดูน่าเคารพ
ถูกระเบียบ
เป็นอาชีพ
<laughs>
แพรวาค่ะ
สีขาว
รู้ละ
เอออันดับก็ว่า
ไม่ใช่ละ
วิชาการ
หน้าตาดูน่าสงสัยสุดคนนี้
มีพิธีไหว้
โอ้รู้แล้ว
ดูจะตอบว่าใคร
หน้าตาน่าสงสัยสุดคนนี้
คำที่ได้คือ
หนึ่งสองสาม
พยาบาล
ว่าแล้วว่าต้องพยาบาล
มาถึงก็คืออยู่นอกมหาลัย
ไม่ใช่
ไม่เรียนไปกับเขาเลย ไม่เรียนไปกับเขาเลย
คือหนูนึกว่ามันจะมาเป็นคำว่า spy
เราสามารถโกหกเราก็ห้ามโกหกไง
แต่แค่ห้ามบอก
แต่ก็อย่าไปบอกเจาะจงขนาดนั้น
อ่า
งั้นอันนี้จำลอง มีการ
คนสร้างสรรค์
เสียงดัง
ตีหมด
ยังเลยสร้างสรรค์เสียงดัง
พยายามจะกลมไปกับเพื่อนอยู่
มีความมั่นใจ
สนุกสนาน
อุ้ย
มีหลายอารมณ์ค่ะ
มีเครื่องแบบอีกแล้ว
ไม่เป็นแบบ
หลายคนก็ได้คนเดียวก็ได้
แสงสีเสียง
โอเค เธอเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่ใช่ อะไรงง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
มีความสามารถ
ดุ ดุ
ได้ครูหรือเปล่า
เธอฟังคนอื่นหรือเปล่า
มีความพยายาม
ใช้ energy
โอ้ย
ใช้เครื่องมือ
เต้นได้
ต้องแข็งแรง
ฮะ
ส่วนใหญ่มีความอินดี้
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าใคร
รู้ไหม
ฉันว่าฉันรู้โอเคหนึ่งสองสาม
<laughs>
วิพี่นางก็แปลกๆนะ
พี่อันดาแปลกๆอะ
แข็งแรงนางก็เอ๊ะหรือ
เพราะนั่งแอะไงเมื่อกี้
แต่แพรวา
เปลี่ยน
คือหนูแปลกอยู่แล้วเพราะหนูเล่นไม่เป็นคือหนูแปลกอยู่แล้วเพราะหนูเล่นไม่เป็น
อ๋อ ที่งงๆคือไม่เข้าใจกติกาแต่ต้น
ก็พี่อันดา
อะไรอ่ะ แต่เราไปในทางเดียวกันหมดเลยนะ
ถ้าฉันแข็งแรงยูเออะ
หนูแพรวานี่หนูแพรวา
แต่ก็ยังแพรวา
แต่แพรวาบอกว่าดุอันนี้งงเลยอะ
ไม่แต่ว่าพี่อันดาเขาเริ่มต้นมามันก็ใช่อยู่นะ
เออใช่
คิดดีๆนะคิดดี
แต่ว่าตอนแรกของพี่อันดาเป็นสร้างสรรค์ใช่ป่ะมันอาจจะมีอาชีพอื่นด้วยไง
หรือหนูสามารถตอบตัวเองได้หรือหนูสามารถตอบตัวเองได้
นุ่นเลือกใคร
อ่ะหนูเลือกพี่อันดาเอง
โอเคแล้วก็พี่แพรวาแต่ว่าสองคนรู้สึกว่าพอๆกัน
อย่างน้อยก็มีคน
ดูแบบ
ไม่คือถ้าคนอื่นเป็นหนอนเนี่ยคนอื่นรู้ตัวนะแต่เนี้ยไม่รู้ไง
หรือแพรวาคิดว่าแบบต้องโกหกเพื่อไม่ให้จับได้อีกปะ
ใช่ตอนแรกคิด
อ๋องั้นแสดงว่าพี่อันดา
ก็รู้สึกเหมือนกัน
คือยูบอกตัวเองบทบาทตัวเองเลย
เลือกพี่อันดาแล้วกัน
พี่อันดาแล้วกัน
เลือกพี่อันดา และทุกคนได้อาชีพอะไรพูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
นักร้อง
นี่ไง
อ๋อ
เราดุมาจากไหนว้ากเหรอ
ใช่
Retrospect
ใช่
เป็นไปได้
ใช่
สบายมากเลยนะ
เครื่องแบบก็
COSMOS ก็มี
COSMOS ก็แบบ
ก็อาจจะเป็นไปได้ อันสุดท้ายฉันคิดเอง
เฮ้ย
แต่คนแรกจะดูแบบเสี่ยง สมมติถ้าเป็น spy นี่คือแบบ
ยาว
หนาว
หลากหลายอารมณ์
ต้องปิดโทรศัพท์
มีขั้นตอนเยอะ
มีเพลง
บ้านก็ได้ ข้างนอกก็ได้
เหมาะแก่การกินขนม
อืม
เออ
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อุ้ย
เลยได้ไหม
กดเป็นเป้าคนเดียวเลย
เหมาะกับการฆ่าเวลา
นั่ง
นอน
เดทแล้วกันค่ะ
อุ้ยพี่สปายเก่งเกินพี่หนอนเก่งเกินรอบเนี้ย
ใช่
น่าจะต้องไป
ดูน่าคาดหวังเวอร์ มีเสียง
เงียบ
ฮะ นี่แปลกออกเลย
มีแสง
มีเอฟเฟกต์
อีกรอบไหม
อีกรอบแล้ว
มีการแสดง
มีของกินได้
หนูว่าพี่กับหนูเหมือนกันพี่นะ
ไม่
เอาแล้ว
หนูว่าเราสามคนเหมือนกัน
อุ้ย
No ใช่ว่าลูกแก้วไม่เหมือน
อุ้ย
นี่ว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน ทายก่อนรอ
แกยิงไปเลยให้มันไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนจะได้งง
หรือว่าจริงๆแกเป็นวะจริงๆแกเป็นแต่แกไม่รู้ตัว
อยู่ด้วยกันหลายคน
สะดวกสบาย
ดูแล้วชี้เลยหนึ่งสองสาม
เอาเลยไหม
เอา
แกลองทายไหม
ให้หนูทายของเพื่อน อันดับว่าสามคนนี้เป็นโรงภาพยนตร์
อ่า
เฮ้ยถ้าพี่อันดาพูดแบบนี้แสดงว่า
ใช่ พี่ถึงบอก
แต่ไม่แสดงว่าพี่อันดาไม่ใช่แล้วไง มันอาจจะซีรีส์ละคร
เพราะว่าเราเล่นซีรีส์แล้วรู้ว่ามันยังไงไง
ใช่ก็เลยนึกว่าอันเนี้ยคือซีรีส์ เฮ้ย
แต่ยัง
แสดงว่าเธอคือซีรีส์ป่ะ
อันเนี้ยคือไปเดท
No ไปเดทดูภาพยนตร์ไปเดท
ภาพยนตร์
ทำไมมีหลายคำ
เฮ้ยแสดงว่าเธอไม่ได้ภาพยนตร์คนเดียวป่ะ
ไม่ฉันได้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่พูดว่าเราสามคนเป็นภาพยนตร์ พี่นุ่นเปลี่ยนไปชี้นี่
พี่งงพี่
เอ๊ะ
ภาพยนตร์อะไรอย่างนี้
พี่นึกว่ามันหนังภาพยนตร์อะไรอย่างนี้
ก็ฉันบอกว่าเป็น
มาเฉลยดีกว่า
อาจจะเป็นสองคนเนี้ย
สองสาม
ภาพยนตร์
ซีรีส์
คือที่รู้เลยอ่ะเพราะว่าพี่อันดาพูดว่าสามคนนี้ได้ภาพยนตร์แล้วพี่นุ่นแบบแทนที่จะ
ใช่
แต่พี่นุ่น
ก็แบบอ้าวภาพยนตร์ไม่ใช่เหรอวะอะไรแบบเอาแล้วก็มาตกตะกอนอ้าวสองสามคนในภาพยนตร์แสดงว่าได้ซีรีส์
ฝากดีกว่ามาซีรีส์ของเรากำลังจะได้ดูตอนจบกันแล้ว
ค่ะ
ฝากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยหรือว่า Love Senior The
ซีรีส์จู
Love Senior ดูว่าได้ยินคำว่า the Love Senior the เหรอ
The
The
Senior
The Series ไง spoil ตอนจบได้ไหม
อุ้ย
คู่ใครต่อคู่ใครจะแบบหวานขนาดไหน ให้ขิงกันระหว่างคู่นี้กับคู่นี้ว่าแบบคู่ไหนจะหวานกว่ากันมาเริ่ม
ถ้าดูในโรงหนังอะคือน่าจะกรีด
EP 10ที่ฉากที่ทุกคนต้องแบบ
ทุกคนงงว่าแบบเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไง
หรอ
ใช่ค่ะ
ของเราก็เห็นมาอยู่ทั้งเรื่องแล้ว
ว้าว
ยังต้องขิงอีกเหรอคะ
ไม่ก็อันนั้นก็เขาเรียกอะไรมันมาเยอะไงแต่อันเนี้ยก็งง
เอ้าคืออันนี้มาเยอะจนชิน แต่อันเนี้ยคือแบบเซอร์ไพรส์
แต่อันนี้คืองง
แบบอุ้ยทำไมเวลาคนที่แบบไม่ยิ้มทำไมคนซึนถึงแบบ
แบบโอ๊ยปกติเราเสิร์ฟความฟินจิกหมอนให้ทุกคนแล้วค่ะ แต่ว่า EP 10 บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอย
ร้องไห้
ทุกคนจะต้องแบบปลื้มพรั่งพรูมันจะเป็นความรู้สึกที่น้ำตาไหลออกมา
ไหนสิอ่ะแล้วเราดูย้อนหลังได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะก็ฝากรับชมซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ย หรือ LoveSeniorTheSeries ทาง WeTV แบบ uncut นะคะ ตอน 5 ทุ่ม 55
และวันที่ 10 มกราคมนี้ เอา
เราจะมีการดูพร้อมกับแฟนๆ Final Episode นะคะ ก็รอเจอทุกคนเลย
ก็มาเจอกันเยอะๆนะคะทุกคน
เอออ่ะ for international fan
For international fan you can watch through StarHunterEntertainment YouTube ค่ะ
เออ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะที่ซื้อบัตรมา
รวม
ร่วม
ไม่ลงจบไม่ลง
วันที่ 10 มกราคมนี้
ค่ะเราจะ
ไปดูพร้อมกัน
ไม่ต้องพูดชื่อหรอก
ที่ไหนสักแห่งนะคะ
เราติดตามในช่องทาง Official นะ
เออ
ค่ะ
ประกาศไปแล้วแหละ
โอเค สรุปนะคะ LoveSeniorTheSeries สามารถดูได้ที่ GMM 25 ทุกวันพุธ เออว่ะ